รถขนอ้อยติดค้าง 2,000 คันชาวไร่อ้อยสุดช้ำหลังมีคำสั่งปิดโรงงานน้ำตาลดังเตรียมพากันปิดถนน วอนรัฐบาลและกระทรวงอุตสาหกรรมขอให้อลุ่มอล่วย เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 16 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานี และโรงไฟฟ้าไทยอุดรธานีพาวเวอร์ ยังคงปิดไม่มีการเดินเครื่องจักรตามคำสั่งของกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม กรณีนำอ้อยไฟไม่เข้าโรงงานน้ำตาลเกิน 25% ตามประกาศของกรมโรงงานทำให้รับอ้อยไฟไม่สะสมสูงสุด และประเด็นโรงไฟฟ้าประกอบกิจการอาจจะก่อให้เกิดอันตรายอย่างร้ายแรงส่งผลต่อชีวิต และทรัพย์สิน จึงมีคำสั่งด่วนที่สุดให้บริษัท ระงับการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายทั้งหมด จนกว่าจะปรับปรุงแก้ไขโรงงานให้ถูกต้องมาตั้งแต่เย็นวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา ขณะที่ยังมีรถบรรทุกอ้อยทุกประเภททั้งรถการเกษตร รถแทรกเตอร์ลากสาลี่ รถบรรทุก10 ล้อ รถพ่วงและรถเทรลเลอร์วิ่งเข้ามารอส่งอ้อยเข้าโรงงานเพิ่ม จากที่ตกค้างอยู่เมื่อวานนี้ราว 1,200 คันได้เพิ่มจำนวนขึ้นเป็น 2,000 คันทำให้ลานจอดรถ 2 และ 3 มีรถบรรทุกเข้ามาจอดเต็มพื้นที่ และยังมีรถบรรทุกล้นโรงงานออกไปจอดตามริมถนนรอบโรงงานและในหมู่บ้าน ซึ่งทางสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือไทยอุดรบ้าน ผือได้นำเต็นท์มากางหน้าลานเพิ่มเติมจัดพนักงานลูกจ้างของสมาคมมาคอยให้ข้อมูลตลอดจนตอบคำถาม รวมทั้งสมาคมได้แจกข้าวกล่องวันละ3 มื้อ โดยชาวไร่อ้อย และโชเฟอร์รถบรรทุกไปอาศัยเต็นท์และร่มไม้เป็นที่พักรอฟังข่าว ขณะที่ทางด้านโรงงานน้ำตาล และโรงไฟฟ้าตั้งแต่ออกมาแจ้งสมาคมบ่าย เมื่อวานว่ามีคำสั่งจากกรมโรงงานให้ปิดจากนั้น ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเพิ่ม หรือติดประกาศแจ้งเหมือนทุกครั้งมีเพียงกระแสข่าวออกมาว่า ทางโรงงานกำลังรวบรวมหลักฐานเดินทางไปรายงานส่วนกลาง เพื่อขอเอาอ้อยไฟไม่ที่ตกค้าง 1,200 คันเข้าโรงงานจากวันละ 25% เป็นวันละ 40% เมื่ออ้อยไฟไม่ตกค้างหมดแล้ว อ้อยที่เข้าโรงงานจะเป็นอ้อยสดทั้งหมดทั้งนี้ อ้อยไฟไม่ที่ตกค้างนานเกิน 72 ชั่วโมงแล้วสุ่มเสี่ยงที่อ้อยจะเป็นเชื้อราหรืออ้อยเน่า และความหวานต่ำกว่า 10 ccs จะต้องขนอ้อยยนต์ไปทิ้งเอาเข้าโรงงานไม่ได้ นายอานนท์มโยธีอายุ 30 ปีชาวไร่อ้อย อำเภอบ้านผือเปิดเผยว่าทำไร่อ้อยเกือบ 1,000 ไร่รวมทั้งของลูกไร่ด้วยรถขนอ้อยติดอยู่ที่โรงงานได้ 4-5 วันแล้ว มูลค่าอ้อยประมาณ 5-6 แสนบาทอยากอ้อนวอนรัฐบาล และกระทรวงอุตสาหกรรมขอให้อลุ่มอล่วยให้ชาวไร่ด้วยขอให้เอาอ้อยไฟไม่ที่ตกค้างมาหีบก่อน หลังจากนั้นชาวไร่ของเราก็จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลความอัดอั้นของชาวไร่ก็เป็นอย่างที่เห็น เพราะอ้อยติดอยู่ที่นี่จำนวนมากเกิดความเสียหายหลายล้านบาท ไม่ใช่แค่ตนที่เดือดร้อนพี่น้องชาวไร่ที่นี่เดือดร้อนกันทั้งหมดหากอ้อยเน่าเสียหายก็ต้องรอท่าทีของสมาคมว่าจะจัดการต่อไปอย่างไรขอสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะได้ลงอ้อย นายนิพัฒน์ ลัทธิพงศ์อายุ 49 ปีชาวไร่อ้อย อำเภอบ้านผือเปิดเผยว่าทำไร่อ้อยประมาณ 100 ไร่ไม่ว่าจะเป็นอ้อยสด หรืออ้อยไฟไหม้ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกันหมด แต่ที่เดือดร้อนที่สุดคืออ้อยไฟไหม้เพราะอ้อยสดยังมีแนวโน้มที่จะได้ลงอ้อยยังไม่มีแนวโน้มว่าจะได้เทอ้อยไฟไหม้เลยหากเกิน 5 วันแล้วจะเป็นอ้อยเสียน้ำหนักก็จะลดลงซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอ้อยไปไว้ที่ไหน ที่เขาบอกว่าการเผาอ้อยส่งผลต่อฝุ่น PM 2.5 ชาวไร่ก็จะต้องทำตามนโยบายจะกลับมาตัดอ้อยสดแต่ก็ขอเวลาหน่อยเพราะยังมีอ้อยไฟไม่ตกค้างอยู่เยอะ หาจะเก็บให้หมดต้องใช้เวลาอย่างน้อย10 วันถ้าหยุดชะงักอยู่แบบนี้มันไม่มีทางทำได้ หากต้องตัดอ้อยสดเราก็ต้องแบกรับต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ก็พร้อมทำตามซึ่งอยากให้รัฐบาลมาช่วยเหลือตรงนี้ด้วยต้นทุนอ้อยไฟไม่1กองประมาณ 3-4 บาท หากเป็นอ้อยสดจะประมาณ 10-15 บาทต้นทุนจะเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าตัว หากไม่เข้ามาช่วยต้องชาวไร่อยู่แทบจะไม่ได้หลังมีคำสั่งปิดโรงงานบอกได้คำเดียวว่ามืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะเอาอ้อยไปไหนทำได้อย่างเดียวคือรอ และอ้อนวอนผู้หลักผู้ใหญ่ที่รับผิดเรื่องนี้ให้มาช่วยเหลือชาวไร่ขอให้ได้เทอ้อยแล้วจะได้กลับไปเก็บอ้อยที่เหลืออีกในไร่ต่อไปก็เป็นอ้อยสดนี่คือสิ่งที่ชาวไร่คุยกันไว้ขอให้เห็นใจพวกเราด้วย นายวรพจน์บุรุษภักดีอายุ 68 ปีเลขาธิการสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือเปิดเผยว่าหลังมีคำสั่งปิดโรงงานพวกเราชาวไร่อ้อยเดือดร้อนอย่างมาก จากปริมาณรถอ้อยที่ตกค้างจากเมื่อวาน 1,300 คันตอนนี้เพิ่มเป็น 2,000 คันแล้วหากไม่ได้ลงอ้อยภายใน1-2 วันนี้อ้อยก็จะบูดและเน่าน้ำหนักจะลดค่าความหวานจะน้อยลง ค่าอ้อยก็จะลดลงตามลำดับหรืออาจจะถึงขึ้นเสียหายมากทำน้ำตาลไม่ได้จะได้แต่ซากอ้อยและกากน้ำตาลแต่ที่หนักใจที่สุดคือหากเน่าเสียแล้วโรงงานไม่รับซื้อ เราจะเอาไปทำอะไรเอาไปทิ้งที่ไหนจะไปขายให้ใครตอนนี้ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วซึ่งบอกได้คำเดียวว่าเหนือกว่าวิกฤตก็คือมันสุดยอดแล้วแนวทางการต่อสู้ เราคุยกันแล้วว่าอาจจะถึงขั้นปิดถนนเพื่อเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาตอนแรกที่อุดรธานีได้ประชุมแก้ไขปัญหาที่จะรับอ้อยไฟไม่ 40% เราก็ยังชื่นชมท่านผู้ว่าอยู่เลยนโยบาย 25% ก็ยังมีอยู่แต่มาสั่งปิดไปแบบนี้มันหักดิบกันมันเป็นไปได้ยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทางผู้ใหญ่ของเราจะว่ายังไง แต่ในใจชาวไร่นั้นมันสุดๆแล้ว ส่วนที่ว่ามีชาวไร่บางส่วนนำอ้อยไปโรงงานอื่นมองว่าเป็นข่าวยังไม่กรองตอนนี้เรายังไม่มีรายงานเข้ามา นายวรพจน์กล่าวต่อว่าส่วนรถขนอ้อยที่เพิ่มจำนวนขึ้นนั้นเป็นไปตามข้อตกลงของจังหวัดที่ระบุว่ารถที่ลงอ้อยไฟไม่ไปแล้วให้นำอ้อยสดกลับเข้ามา ส่วนนี้ก็เป็นอ้อยค้างไร่เอามาด้วยความหวังน้อยๆเพื่อมาเติมในส่วน 25% แต่ก็มาถูกหักดิบแบบนี้ทั้งอ้อยสดอ้อยไฟไหม้ก็มากองอยู่อย่างที่เห็นเรายอมรับนโยบายแต่เมื่อถึงที่สุดแล้วก็คงต้องลงถนน เราไม่ได้อยากสร้างความเดือดร้อนแต่ถึงที่สุดแล้วก็คงต้องทำอยากให้มองเห็นหัวอกชาวไร่บ้างอ้อยไม่ได้ทำง่ายๆมีคนทำร้อยพ่อพันแม่ มีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจนโยบายอ้อนวอนขอให้ผ่านปีนี้ไปก่อนปีหน้า ก็ว่ากันใหม่เราพร้อมทำตามตัวเลขที่มันมีปัญหาก็จะลดลงเราไม่ใช่คนดื้อเราไม่ใช่คนรั้น